วันนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามกรณีที่ปิดามารดาเสียชีวิตหรือไม่สามารถดูแลบุตรได้ผู้เยาว์หรือเด็กจะอยู่ในการดูแลของใครได้อย่างไรติดตามเรื่องนี้ใน3นาทีกับอายการแผ่นดินตอนการตั้งผู้ปกครองให้กับผู้เยาว์หรือเด็กค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการตั้งผู้ปกครองให้กับผู้เยาว์หรือเด็กตามกฎหมายธสรามกันนะครับว่ามีเนื้อหาสาระหรือต้องทำอย่างไรกันบ้างครับด้วยมีพระราชบัญญัติให้ใช้กฎหมายธสรามพศ2489ซึ่งบัญญัติขึ้นโดยเฉพาะให้คดีแพ่งว่าด้วยเรื่องครอบครัวมรดก ของผู้นับถือศาสนาอิสลา,ามซึ่งผู้ความทั้งหมดมีภูมิลำเนาและมีมูลคดีเกิดในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนาลาธิวาสยะลาและสะตูลให้นำกฎหมายอิสลา,ามว่าด้วยเรื่องครอบครัวและมเรดกมาบังคับใช้แทนประมวลกฎหมายแท่งและพาณิชย์โดยจะมีดาโตะยุติธรรมหนายหนึ่งนั่ง พิจารณาพิภาคษาพร้อมด้วยผู้ภาคษาทําการชี้ขาดปัญหาข้อกฎหมายเราลามและเมื่อได้ชี้ขาดเป็นประการใดก็คดีเด็ดขาดไปตามนั้นแหละครับสำหรับผู้เยาว์ในกฎหมายเราลามก็ให้คํายามว่าบุคคลที่ยังไม่บรรลุศาสนาภาวะไม่มีความสามารถในการทําการปกครองทางการครอบครองหรือทํานิติกรรมตามที่กฎหมายบัญญัตินั้นได้และจะพ้นจากสภาวะความเป็นผู้เยาว์หรือเรียกว่าบรรลุนิติภาวะ ตามศาสนาภาวะหรือนิติภาวะตามกฎหมายเจลามได้ก็ต่อเมื่อมีอายุครบ15ปีบริบูรณ์มีน้ำกามเคลื่อนที่สำหรับผู้ชายและมีรอบเดือนเป็นปกติสำหรับผู้หญิงหากผู้ใดไม่ผ่านเงื่อนไขทั้ง3ข้อดังกล่าเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นผู้เยาว์หรือยังเป็นเด็กอยู่และหากบุคคลนั้นไม่มีบิดามารดาที่จะใช้อำนาจปกครองในการนำผู้เยาว เข้าศึกษาในโรงเรียนหรือไปรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลหรือทำหนังสือเดินทางทำรูก,กรรมต่างๆเพื่อก่อรับจิตทธิประโยชน์จากทางราชการอย่างนี้เป็นต้นไม่ว่าจะเป็นเพราะบิดามารดาได้เสียชีวิตไปก่อนหรือถูกทอดทิ้งหรือทำหน้าที่ไม่ได้ด้วยประการใดๆก็ให้ผู้ที่ดูแลหรือญาติของผู้เยาว์หรือเด็กคนนั้นนะยื่นคำร้องต่อสารเยาวชนและครอบครัว เพื่อตั้งตนเองเป็นผู้ปกครองทำหน้าที่ดูแหลหรือทำหน้าที่ปกครองผู้เยาว์เหมือนบินดามรรดาประเด็นดังกล่าวหากท่านไม่สามารถแต่งทนายเข้ายื่นคำร้องต่อศาลได้ก็ให้ท่านไปพบกับพนักงานอัยาการคุ้มครองสิทธิในจังหวัดของท่านให้ยื่นคำร้องเพื่อให้ศาลมีคำสั่งตั้งเป็นผู้ปกครองหรือชี้ขาดปัญหาข้าขอกฎหมายดังกล่าวต่อไปได้โดยไม่มีค่า,าใช้จ่ายใดๆเว้นแต่ค่าธรรมเนียมศาลและก็ หากท่านมีปัญหาข้อกฎหมายสามารถโทรศัพท์1157เพื่อปรึกษาได้ตลอดเวลาครับ